นี่ โอ้กำลังเกี่ยวแข่งกันเลยนะ สองคันพร้อมกัน ในเวลาเดียวกันในช่วงยามเย็น บรรยากาศเนี่ย คิดถึงที่บ้านเลยครับผม <laughs> ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับก็วันนี้มาเดินเที่ยวชมหลังหอนะครับผม หลังหอที่นี้เป็นอาคารเรียนนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะไปเดินดูกันว่า ข้างหลัง หอมีอะไรที่น่าเดินดูน่าชมบ้างครับผมไม่ได้ ถ่ายดูมานานแล้วนะครับ โอเค ดูดูบรรยากาศเย็นๆช่วงบรรยากาศ หลังประมาณห้าหกโมงเย็นนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหลังครับโอเค let's go อากาศในตอนนี้ดังที่เราเห็นนะครับตอนนี้คือหลังหลังหอพักหรือหลังมหาลัยนั่นเองอาคารทางโน้นสีเหลืองๆเป็นมวกครับผม ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศของการอันนี้รถเกี่ยวข้าวนะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับรถเกี่ยวข้าวครับ อ่าหลังจากที่เราไม่ได้มาเดินถ่ายมานานพอควรแล้วครับเมื่อก่อนตรงนี้ เนี่ยดังที่ผมถ่ายเดินมา ในจุดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นน้ำเลยนะครับปกติจะไม่มีไม่สามารถเดินลงมาได้นะ แต่เนื่องช่วงบรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวนาข้าวเนาะ อาจจะ เดินมาดูบรรยากาศบางคนก็ทำมาหากินโดยการ ดักหนูบ้างอะไรบ้างก็เป็นวิถีชีวิต ของ ชาวบ้านเราเนาะ โอเคไปดู การเกี่ยวข้าวใกล้ๆนะครับผม นี่ก็ฟางถ้าตามบ้านเราก็จะ เอาไป ทำฟางนั่นเองนะครับ หรือมัดเป็นกองๆก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันนะ ก็ ในบริเวณในจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น เหมือนที่บ้านเราเลยแถวๆอยุธยาเป็นสถานที่ที่ เก็บเกี่ยวทำไร่ทำนาอยู่แล้วนะครับ น่าจะสองสามรอบแล้วนะครับที่เขาเกี่ยวข้าวนะฮะ ตรงนี้จะเป็น หนองน้ำนะครับผม หนองน้ำ ก็ ถ้าใครก็อยากใส่เบ็ด ก็ควรมาแถวนี้นะครับ มาดูเบ็ดนะครับผม เผื่อมีใครใส่ไว้บ้าง เราจะได้แอบดูไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้นุ่นกว้างไปถึงนู่นไกลพอควรอยู่ครับผม หลังสีขาวๆที่เราเห็นนั่นนั่นก็คือเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงาน ส่วนฝั่งทางนี้สีเหลืองๆอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย นะครับ จะเป็น อาคารเรียนหรือ หลังมวก นะครับอาคารเรียนทางโน้น แล้วฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหลังหอหอพักนิสิตนะครับหอพักนิสิตนะครับ โอเค ก็อยู่ใกล้ๆนะฮะอ๋อเนี่ย เออทำเป็นเหมือนกับว่าไม่เคยเห็นยังไงอย่างนั้น โอ้ โอเคครับนี่ก็บรรยากาศเย็นๆประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะครับผม โอ้พระอาทิตย์กำลังตกพอดีแก้ว บริเวณรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับผมที่เราเห็นอยู่นี้ คือทุ่งนาเกือบทั้งหมดเลย นะครับรถก็สามารถวิ่งได้นะครับ แต่ถ้าในช่วงฤดูฝนตรงนี้จะไม่สามารถเดินเข้ามาได้นะฮะ ไม่สามารถเดินเข้ามาได้เพราะว่าถือว่าเป็นน้ำเกือบทั้งหมดเลยนะครับร้อยละแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเกือบหมดนะครับ จะเป็นช่วงหน้าฝนจะไม่สามารถทำ ไร่ทำนาได้เพราะว่าเป็นน้ำขึ้นเยอะครับผมแต่นี้เป็นช่วงการเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วครับผม โอเคนี่ สดชื่นครับได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอยู่แบบท้องทุ่งนาวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวนั้นก็เกี่ยวข้าวครับตอนไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยฮะ อืม นี่วันนี้ก็หาคนที่จะเกี่ยวข้าวด้วยมือก็ยากแล้วนะครับผม ตอนสมัยเป็นเด็กก็ยังเกี่ยวข้าวด้วยมือ รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวด้วยมือนะครับตอนนี้ สมัยปัจจุบันนี้ก็ใช้ รถเกี่ยวหมดแล้วเนาะ รถเกี่ยวใช้รถเกี่ยวเนี่ยในบริเวณนี้ก็คือใช้รถเกี่ยวสามคันเลยครับผม นี่ โอ้กำลังเกี่ยวแข่งกันเลยนะ สองคันพร้อมกัน ในเวลาเดียวกันในช่วงยามเย็น บรรยากาศเนี่ย คิดถึงที่บ้านเลยครับผม <laughs> ช่วงสงกรานต์เนาะแต่แถวบ้านเราจะไม่ค่อยมีบรรยากาศการเกี่ยวข้าวแล้วครับเพราะว่าเป็นหมดฤดูแล้ว แต่ว่าที่นี่ที่อยุธยาเขาเกี่ยวกันหลายรอบนะครับผมนี่ดูใกล้ๆนะฮะ โอ้พี่ไมค์เจริญการช่างอืม รถเกี่ยวข้าวครับ อืมอีกคันก็มา ช่วย เกี่ยวข้าวครับ แป๊บเดียวเนาะชั่วโมงหนึ่งก็ แถวนี้ก็แป๊บเดียว รถคันขนาดนี้ บรรยากาศสวยมากครับผม เดี๋ยวบางคนบางก็ใช่ว่าถ่ายที่ไหน หลัง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือหลังมจรนั่นเองนะครับอยุธยานะครับผม ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าก็ขออภัยนะครับผมถ้ามันไม่ชัดหรือเสียงไม่เข้ายังไงเพราะว่า เอ่ออยู่ใกล้รถ เอ่อรถก็ เสียงดังเช่นเดียวกันเสียงไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าครับ